มาหายอด หัวครก ไป กินกับ แกงพุงปลานะครับ ยอดหัวครก อย่างบางไม้ก็เริ่มเป็นดอกแล้วนะ พอมันเป็นดอกแล้วนี่ยอดมันก็จะ ไม่มีนะ มีก็มีน้อย นะเนี่ยมันเป็นดอก พอยอดหัวครกเป็นดอก ตอนหัวครกเป็นดอก ยอดมันก็น้อยนะครับ ยอดมันก็น้อย หัวครกสักนิด ตรงนี้ก็มีนะ พอหาได้ครับ พอหาได้ นี่เป็นลูกเลย เดี๋ยวเด็ดเลยว่าเป็นลูกแล้ว เป็นลูกแล้วครับ เป็นลูกแล้ว ลูกใหญ่เลย นี่ถ้าเป็นรถเหล็ก เป็นรถเหล็กมันจะเป็นลูกนะ เนี่ยตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนครับผม แล้วหายอดมันกัน <coughs> หายอดมันด้วย ก็ยอดนี่จะได้กินมากกว่านะบางคนบอกว่าถ้าเด็ดยอดมันแล้วมันไม่ได้กินผลมัน ก็เรา ผลมันก็ ปีละครั้งกินได้นะ อันนี้ยอดมัน ยอดหัวครก เก็บยอดหัวครก เก็บยอดมันนะครับผม ยอดหัวครก เอาไว้ก่อน ได้ไหม นี่นะครับ นี่นะครับผม ยอดหัวครก พอได้สักทีกินนะครับ บางทีเก็บไว้มากก็ กินไม่หมด มันก็ เหี่ยวไปหมดนะครับ นี่นะครับ ไม่เว้น โอเคครับผม เอาเลย อย่างต้นหนึ่งเลย อะไรสักสองต้นพอ สองสามต้นพอ อันนี้ก็ตั้งไว้โซนนี้ เดี๋ยวก็มาเอานะครับ อ๋อ นี่ยังเลย อ๋อ นี่นะครับ สังเกตนะ ถ้าว่ามันเป็นดอก มันจะเป็นลูกเป็นดอกเนี่ย ยอดมันจะยังแบบนี้ แบบนี้ยอดมันยังไม่เป็นลูก ไม่เป็นดอกก่อนนะครับ ไม่เป็นดอกก่อนนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เป็นก่อนนะครับ ยังไม่เป็นก่อน แต่จะว่าถ้าว่ามันเป็นดอกเนี่ย ยอดมันจะขึ้นเป็นผืน เดี๋ยวไปแลตะกี้นะครับ มันจะแก่มากนะ มันจะแก่มาก เดี๋ยวไปแลกัน <coughs> มะนาว มะนาว มะนาวไม่เป็นดอกเลย มะนาวไม่เป็นดอกเลย เป็นดอกบ้างไหม ไม่เป็นดอกเลย เดี๋ยวก็มาตัดแต่งกิ่งนะ ตรงนี้ไม่ได้ตัดหญ้าที่ก่อนๆ นะ แต่ฝั่งนี้ไม่ได้ตัดที เนี่ย ตอนนี้มีออกมา ว้าเลย แต่มันเป็นดอก ยอดแต่มันนี่เป็นดอก ตอนนี้ก็ไม่เป็นนะครับ ไป เดินไปเลย เดินไปเลย อันนี้วันก่อนต้นยางล้ม ต้นยางตาฝั่งเด่นด้านข้าง ล้มขาดลงมา ก็เขาไม่มาเลื่อยทีนะครับ แต่จริงแล้ว แต่ว่าขายขนาดนี้ก็ 200-300 น่าได้อยู่แล้ว 200-300 น่าได้อยู่ แต่ว่า <coughs> หาคนมาเลื่อยยากนะ บางทีต้นเดียวเขามาไม่คุ้มนะ ถ้ามาแล้วก็ได้สักสองสามต้นนี่ ตีว่าได้สักพันนี่เขาก็มานะครับ เนี่ยครับ ต้นมันขาดไปนะครับ ขาดไป <coughs> ยาวนะ นู่นยาวลงไปถึงในสระเลย ยาวไปถึงในสระเลยนะครับ แล้วก็เดินไปแล ระหว่างทางไปหายอดหัวครกก็มาแลต้นไอ้เนี่ย ต้นส้มแขกครับ นี่ต้นส้มแขกนี่ ตอมันอยู่ตรง ไอ้ลำต้นมันอยู่ตรงกลางเนี่ย ตอนนี้มันแผ่ออกไป ถ้าว่าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางก็น่าจะ 3 เมตรได้นะ ข้างละเมตรครึ่ง ข้างละเมตรครึ่ง ข้างละเกือบ 2 เมตรแล้วนะ สักเมตรครึ่งนะ มันแผ่ มันไม่ยอมขึ้นตรงนะ ไม่รู้ไซ มันแผ่ออกข้างนี่ ก็ยังสงสัยอยู่กัน ว่าส้มแขก ส้มควาย อะไร ส้มอะไรอีกอย่าง ก็เรียกว่าส้ม ส้มแขก ส้มควายนะ ส้มควายมันเหมือนกันนะ แต่ไอ้ลูก ไอ้นี่ส้มแขกนี่จะลูกจะเล็กกว่านะ ส้มแขกยอดมันก็แกงได้นะ แกงได้ ต้มขาหมู ต้มอะไรมันเปรี้ยวๆ แทนส้มม่วงได้นะครับ เพราะมันแผ่เนี่ยแหละ มันแผ่ไป แต่ว่ามันขึ้นตรงก็ไม่รู้ใส่ มันแผ่ออกข้างนะ ก็รู้ว่า <laughs> มันแผ่ออกข้าง โอเคครับ เดี๋ยวไปแลต้นกระท้อนสักนิดตรงนี้ ตรงนี้ไปดูต้นกระท้อนนะ โซนนี้ก็มีไก่เถื่อนอยู่ด้วยนะครับ ไก่เถื่อนมา ไก่เถื่อนมา อะไรก็เรียกว่า เนี่ย กอไผ่เนี่ย กอไผ่นี่จะมีไก่เถื่อนอยู่ เย็นๆ จะมีไก่เถื่อนมานอนนะครับ ไก่เถื่อนมานอน มานอนนะ ไม่แน่ใจว่ามันนอนประจำที่ไหม ไก่เถื่อนเราก็ ถ้ามันไก่บ้านนี่ มันก็จะนอนประจำที่ของมัน แต่ไก่เถื่อนนี่น่าจะนอนไม่ประจำที่ สันนิษฐานนะ จะนอนไม่ประจำ มันอาจจะไปนอนหลายๆ จุดหลายๆ ที่นะครับ <coughs> อันนี้ต้นกระท้อนนะครับ มาแลดีกว่าก่อนที่มันเป็นดอก ร่วงแต่ละไม้พอฝนตกนะ ถ้าฝนตกไม่หนักนี่ พอมันเป็นดอกแล้วมันก็จะติดลูกนะ แต่ถ้าว่าฝนตกมาก ฝนตกหนักนี่ ร่วงดอกมันจะหล่นหมดนะ อันนี้ต้นกันทอง กันทอง เห็นยอดนะ อ๋อ ย้อนแสงได้เห็นนะครับ เห็นยอดนะ กันทอง นี่บริเวณนี้ นก ไอ้ไม่ใช่นก ไก่เถื่อนกระรอกอยู่ตอนเย็นๆ นะ แต่พอได้ใต้โคน มีลักษณะมันไก่เคี้ยอยู่ ไก่เคี้ย ไก่เถื่อนเคี้ยอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปแล ยังอยู่เลยครับ มันไม่บานที หรือว่าถ้าว่ามันบาน อ๋อ มันยังไม่บานที มันบานเนี่ย กระท้อน กระท้อน ผลกระท้อน ดอกกระท้อนเนี่ย <coughs> ถ้าว่าช่วงมันบาน ถึงฝนกุบตกเนี่ย ร่วงหมด ร่วงหมดนะ นี่ก็ปีนี้ก็ ถ้าแลช่อดอกนี่ก็เยอะอยู่นะ เห็นไหมครับ ช่อดอกเยอะอยู่ ก็แล้วเป็นช่อเนี่ย ต้นละหน่วย นี่สองหน่วย นี่ไม่เกินสองหน่วย ช่อนี้ ช่อนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะ หน่วยสองหน่วย หน่วยสองหน่วย แต่ว่าเป็นทุกช่อก็หลายหน่วยอยู่นะ แต่ว่าเนี่ยถ้าฝนตกหนักอะ มันก็จบเหมือนกัน จบเหมือนกัน โอเคครับ มาเดินกันต่อไป อันนี้เน้นขอบสระสักนิด เน้นไม้ผลสักนิดนะ พอดีถือโอกาสเก็บยอดหัวครกกัน ถือโอกาสเก็บยอดหัวครก <coughs> นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็โอเคอยู่ครับผม ยอดที่หนึ่ง วาย ถ้ามันนี่เป็นดอกไหม มันนี่ออกเลย อันนี้ก็ไม่นะ ไม่เป็นดอก ขอบสระเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน ต้นนี้ก็ไม่ ปีที่แล้วเนี่ยต้นผลไม้ตายหลายต้นนะ มันต้นเงาะเนี่ยต้นเงาะตรงนี้ตาย ต้นเงาะกระม่วงนี่ตายนะทุเรียนก็ตายตรงนี้นะ ปีที่ผ่านมา ปี67ปี67แรงมาก ปี67แรงมาก <coughs> อ๋อเก็บยอดมัน ไม่ใช่ยอดมันนะยอดหัวครก อันนี้เก็บได้เลยนะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เป็นโรคนะครับ ยอดหัวครก ยอดหัวครก นะ ยอดหัวครก เนี่ยต้นเงาะตาย เงาะยืนต้นตายเลยนะครับปีที่แล้ว โอเคครับ <coughs> จริงๆพอหน้าแรง หน้าแรงนี่ต้นไม้ ต้นกรูดก็แตกยอดนะ มากรูดแตกยอดสวยสวยนะ หน้าแรง มันแตกยอด พอหน้าฝนนี่มันจะไม่ค่อยแตกยอดอะไรมันยอด มันตก อายแล้ว ประเภทยอดมุ้ยกินยอดตกกินหน้าแรงนี่ยอดจะสวยผักก็จะสวยนะเหมือนผักบุ้งผักคะน้าอะไรหน้าแรง เพราะมันไม่โดนฝนมันไม่เปื่อยนะ มันไม่เปื่อย โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ <laughs> น่าเป็นดอกไว้ยากแต่มันเป็นมันยอดตุ่มๆแต่มันนี่เป็นดอก มันเป็นดอกแหละดอกแหละ มันจะขึ้นมามันจะไม่ขึ้นมาเป็นการยาวๆนะ มันขึ้นจะเป็นยอดตุ๊ดๆนะยอดตุ๊ดๆ มันจะไม่ขึ้นการยาว การใบ การยาว <coughs> อันนี้ต้น อะไรนะ ต้นทุเรียนน้ำ ทุเรียนน้ำเป็นสองหน่วย ต้นนี้ได้กินนะ หนสองหนนะ ได้กินสองหนนั่นแหละ แต่อีกต้นหนึ่งไม่ได้กินเลยนะ ไม่รู้ใจ เนี่ย ต้นเนี้ย ต้นนี้เป็นก็เล่นมัดนะ มันที่จริงแล้วฟอร์มต้นเนี้ยสวยว่า นี่ลูกครอบ ต้นครอบ ครอบ ครอบ ต้นครอบ ต้นครอบ ครอบ ทีนี้ไม่เป็นลูกที เดี๋ยวก็มาตัดแต่งกิ่งนะครับ ยอดหัวครก เนี่ย ต้นเรียนต้นเนี้ย ไม่เป็นเลย ไม่รู้เพราะอะไร ต้นทุเรียนน้ำ อะไร ยอดหัวครกเลย ไปหายอดหัวครกกันต่อ ยอดหัวครกกันต่อ แต่ฝั่งนี้ไม่มี มีต้นนี้อีกต้น ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง แลแต่ว่ามันนี่เป็นดอก มันจะขึ้นมันเพล ก็ไม่เห็นนะครับ อันนี้มันมีคนมาเก็บนะ เราเก็บเองกัน จะไม่ ไม่มีนะครับ อันนี้ลักษณะเกิดดอกใหม่ๆ นะครับ เกิดช่อดอก ตอนนี้ก็เม็ดแล้วนะ เป็นอะไรมันแหละ <coughs> ยอดแก่มันแล้ว คือมันจะเกิดยอดแก่เลยนะ มันไม่เกิดยอดอ่อน ถ้าว่ามันนี่เป็นช่อดอกอะ เกิดยอดอ่อนเลย โอเคครับ ไปกันต่อครับ อันนี้ต้นม่วงอีกต้นนะครับ ตายนะครับ ต้นม่วงต้นหนึ่งตาย <coughs> ปีนี้ก็ ต้นนี้ก็ไม่รู้อีรอดไหมนะ อีกต้นเลยต้น ครับ นี่ก็มะกรูด มะกรูดอีกหนึ่งต้น มะกรูดปลูกเมล็ดนะครับ ปลูกเมล็ด ปลูกเมล็ด ก็ช่วงนี้ก็ลูกเนียงก็เป็นดอกแล้วนะ ลูกเนียงเป็นดอก กระท้อนเป็นดอก หัวครกเป็นดอกนะครับ นี่มาแลต้นเนียงกันสักนิดนะ มาแลต้นเนียง ต้นเนียง นี่ต้นนี้ก็เป็นดอกนะ เป็นดอกอยู่นะครับ ต้นสูงมากเลย นี่ก็เป็นดอกอยู่ เห็นไหมครับ ดอกอยู่ แต่ไม่รู้ร่วงเม็ดไหม <coughs> ปีแรกได้กินสามหน่วย ได้ติดสามหน่วยนะครับ ติดสามกว่า สามกว่า สามกว่า ไก่เถื่อนมามั่งละไหมนี่ มาแลร่องรอยไก่เถื่อนนะ ได้กินละ แอบซูมไก่เถื่อนกันนะครับ ส่วนนี้ก็ไก่เถื่อนก็จะแอบอยู่นะ ไก่เถื่อน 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 <coughs> โอเคครับผม ปลาก็ยังกินอาหารอยู่นะ ไม่เม็ดที่ แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นอะไรทางข้างอยู่ ขึ้นข้างอยู่ อาหารไปติดชายฝั่งนะ อาหารไปติดชายฝั่ง โอเคครับ เดี๋ยวไปเอาหัวครก ไปเอายอดหัวครก แล้วก็หลบ หลบไปไหน เอา ไม่หลบก่อนนะ ไม่หลบก่อน ก็ลง เก็บยอดหัวครกเสร็จ เดี๋ยวไปโน่นตะกี้ ไปเดินทาลักนะ ไปเลื่อยกิ่งไม้กัน ไปเลื่อยกิ่งไม้ มา ตกใจหมดมา ใส่ปุ๋ยวันก่อนนี่ไม่ละลายทีนะ ฝนตกไม่นักนะ ฝนตก แต่ก็วันสองวันนี้ฝนตกละ 26 27 28 ได้ยอดหัวครก กับลูกหัวครก ยอดหัวครก พริกไทยก็ยังเนี่ย ว่าเก็บพริกไทยตะกี้ นี่ ได้มาแล้วนะครับ ล้างกลางแดดล้างไว้นะ แล้วก็ลูกมา ไปเก็บไปก่อนนะ เก็บไปก่อนนะ ป่าไปเนาะสักนิดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวกัน กลับกันไปครับผม